สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้มาหอดจอดถึงแล้ว อลังการงานสร้างครับป้าดโถ โอ้ยผมเคยมาแล้วครับวัดนี่ผมจำได้แล้วพี่น้องครับ โอ้นะ
กำลังนอนพักผ่อนตามอัธยาศัยน้องอุ๋งอิ๋ง
เพิ่งเขาเจ้าปูสาดเต็มอากลากพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปจอดรถก่อนพี่น้องครับมันแดด นี่ บ้านพระเอกนนท์ชัยนั่นครับ มาเยือนถิ่นบ้านอ่า เขาเอิ่นว่างได้ก่อนอีกหนึ่งเจ้าพ่อเครื่องเสียงรถแห่ครับ เอกซาวชัยภูมินี่ <laughs> ผมเคยมาครับพี่น้องครับ เคยมาเคยมา จำได้อยู่ครับ นี่ สีหาหมองจอดใส่นอบัดนี้เนาะ จังสีได้เนาะพี่น้องครับ หาหมองจอดจอดค่อนข้างสิยากจังหน่อยแถวนี้ พูดนะ <coughs> เซวีเซวี ตำรวจแอดมินเฮาโอ้ยพุ่นนะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแก้วแก้วแก้ว
สวัสดีครับทำไมยางรถ ทำไมยางรถคุณติดพื้นล่ะครับผม
โอ้ยมันไม่มันเขาเอาขี้ตมมาทาครับ
เหรอครับผม ล้างบ้างนะครับรถอ่ะ
ไม่ไม่ครับไม่
ล้างรถบ้างนะครับผม
ไม่มีเวลาครับ
ไม่มีเวลาเลยครับมีเวลาแต่ถ่ายคลิปใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
ยอดดีเดือนสองสามแสนกีบ
<laughs> ไปแล้วครับผม หาที่จอดรถครับพี่น้องครับโอ้ย ผมจอดทางในผมนอนมาเลยแน่นอนครับฟังแต่เสียงหรอครับ ฟังแต่เสียงหรอพี่น้องเอ้ยนี่เวทีหันหลังมาทางพี่หันหน้าทางวัดครับ เขาจอดฟังทางพี่ก็ได้หรอกครับ โอ้ยบ้านพระเอกนนท์ชัยนั่นอีหลีครับพี่น้องครับ ผมได้มางานเฮ็ดบุญหาอั่นพ่อเพิ่น ก็เลยจำได้นะนะเข้าไปทางใน บ้านเพิ่น ย่างออกมาฟึบ พี่แล้วพี่น้องมองสิจอดก็ได้ เงื่อนเพิ่นตัวนี้ไหม พี่แล้วครับจอดพี่แล้ว ผมว่าจอดพี่บ่มีหม่องจอดครับ โอ้ยห่มบักยังใหญ่เลยพี่น้องผมสิหาทางเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมจอดจบเจือครับ เนี่ย ได้การเลยครับนี่โอ้ย ห่มดีแท้พี่น้องครับ เบิดมือแล้ววันนี้ ไฟก็มีไหม บ่ได้ยากเลยไฟก็มีแล้ว <coughs> อ้าวพี่น้องเฮา ได้การแล้วบัดนี้ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมก่อน เอ้ยเป็นไง เนี่ย จอดเขานี่เลยนี่ครับแอบข้างนี่เลยนี่ห่มเบิดมือบัด <laughs> นี่ขนของบ่ไกลแล้วครับจอดนี่เบิดมือเลยหอดมาแรงเลย ขนของย่างไปหันเอา ฟังทั้งนั้นก็จอดได้นะครับข้างหน้า ว่าห้องบ่จอดคือสีแดง งานใหญ่ครับงานใหญ่โอ้งานใหญ่ครับ สุดยอดเลย ชืบเนี่ย รถแห่ก็มาบัดนี้ เฮ้ยได้การแล้ว เอานี่ละพี่น้องเฮา ถือว่าโอเคแล้วละมองนี้ ได้การแล้ว นี่ แอบนี้ก่อนแอบนี้ก่อน เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งตาราง ลงตารางก่อนไปเบิ่งตารางก่อน สิแอบมาเลี่ยมใด โอ้ถอยได้อีกหลายครับพี่ ถอยได้อีกหลายครับ เอามาผีเลย เลี่ยมนี่เลยเหมาะเจาะ เนี่ยครับ ผมอิตาเวนมากพี่เขามาจอดพี่อะไรครับ ผม เนี่ย มันมีคนเบิ่งรถให้เรา โอ้ โอ้ เอกเศร้าเชฟพุ่มครับ เครื่องเสียงเรา โอ้เราสิกลับรถ อันนี้ก็แม่นนะครับ เห็นดอกลำโพง อาจสิบ่แม่นคันใหญ่แต่ว่า สุพ่อมันดังแฮง โอ้ยมันสิเข้าจอดนี่ เราก็จอดนี่นะครับพี่น้องครับ แอบนี่แล้ว อ่ะโอเค รายการแล้วครับ <coughs> อ้าโธ่ นี่มันสิมาฮอดงาใหม่ครับเอาซ้ำนี่ละ <coughs> เอาพี่น้องครับมื้อแลงครับมาม่วนมาซื้อนำกันครับมื้อนี้ พุ่นน่ะ หม้องจอดเฮาห่มบักขามครับ อ้าโธ่ <coughs> สุดยอดเลยครับ ฟึบปรับกล้องก่อนพี่น้อง นี่ เอ้า ดับเครื่องรถก่อนข้าว เดี๋ยวเราจัง เข้าไปข้างใน ปึ๊บ อนุญาตปรับค่ำพี่น้องครับ แดดแดดเอาหมวกก่อนบัดนี้เอาหมวกก่อน <laughs> โอ้ ไทย เลี้ยวก็เลี้ยวคักเนาะเลี้ยวทำ เอาพี่น้องครับเพื่อความ เป็นธรรมชาติเนาะบ่ต้องไปตัดต่อมันดอกเอาสิละ เอาสิละพี่น้องครับ ปึ๊บ มา เอ๊ะ พี่น้องครับ พี่มาจอดรถผม ผมจอดรถผมโอ้ได้การเลย บ้านพระเอกนนท์ชื่อนั่นครับ มาเยือนถิ่น อีกหนึ่งเจ้าของเครื่องเสียง เมืองชัยภูมิครับ เอกซาว ชัยภูมิขี่ไก่โรงงานเราอยู่เมื่อกี้นี่ครับ ผมจำได้เลยบ้านนี้ โอ้ผมเคยมาเฮ็ด บุญอันหาพ่อเพิ่นพ่อไอ้ไอ้ไอ้เอกเนาะ พ่ออัน กับไอ้นนท์ชัยนั่นนะครับเนาะเพิ่นเป็นอ้ายกับน้องกันพอดี ไอ้นนท์แกไปก็ไปเป็นพระเอกอยู่ ระเบียบวาทะศิลป์คือกันนะครับผมได้ร่วมงานกันอยู่ หลายปีอยู่เลย เลยได้มาครับเพิ่นจ้างระเบียบปีนั้น นี่ อย่าว่ารถ สาวหน่อยเด้คันนั้น นี่ โอ้ยพี่น้อง สาดเต็มแล้วสาดโอ้ยพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ สาดเต็มแล้วพี่น้องครับ สาดหลายแล้วสาดหลายแล้วโอ้ พุ่นนะครับบางคนเต็ม เอานี่บ่ครับ เอานี่บ่
เอานี่แหละ
บ่เด็ดสำผมผุ่นผม ผมเบิดมือครับผมขามใหญ่พุ่นแล้วครับยางมาหันเนาะยามมาแรงไปจอดน้ำผมเว้ยซ้ำซ่าเขาเจ้าท่านมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มึงนี่นะสิเป็นพวกรถ
แม่น <laughs> ว่าจอดเต็มก็จะมาไล่ทีเจ้า
รถบัสต้องจอดแท้ บ่รถบัสกับรถ
ตอน แม่นเบิดเทิงรถบัสเทิงรถลังรถหยังแม่นครับ
รถลัง
โอ้ยในการเลยครับ
ไปเดี๋ยวใหญ่มันอยู่ ตัดเล็บก่อน
มาเยือนทินพ่อพญาแลครับ เมืองชัยภูมิ นี่ สุดยอด เอาพี่น้องเฮาคลิปยาวไปแล้ว พามาชมบรรยากาศเห็นหมองอยู่หมองเศร้าแล้ว สมาชิกก็เห็นแล้วไอ้การแช่ก็เห็นแล้วพุ่นจอดที่พุ่นครับทางในพุ่น ผมอยู่ไม่ได้ดอกผมบ่รับแท้คันนี้อยู่ข้างใน
โอ้ย ห้องวัดเบื่อ
<laughs> คันลักษณะนี่ เอาพี่น้องเฮาพ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงสนิทครับ สวัสดีครับผม อุ้ยน้องน้ำไหม